สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมใครไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกชีวิตประจำวันตัวเองไม่รู้ใครจะอยากรู้หรือเปล่านะครับ อ๋อผมก็อยากเริ่มทำมา มันหนุก มันน่าจะหนุกนะฮะ นะครับทำ vlog อย่างนี้หนุกแน่นอนฮะ vlog ก็คือ แบบอัดวิดีโอในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับ นะครับ เข้าใจกันดีนะครับเอ่อชีวิตประจำวันที่ผม ปิดเทอม แบบไม่มีอะไรทำก็คือนั่งเล่นเกมฮะ ตื่นมาก็นั่งเล่นเกมฮะแล้วก็ กินข้าว อ่านหนังสือสักประมาณสองชั่วโมงแล้วก็เล่นเกมต่อ แล้วก็อ่านหนังสืออีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เล่นเกมต่อ จนนั้นเลยครับ นะครับ เนี่ยครับ คลิปสั้นๆแต่ได้ใจความนะฮะ ก็แค่นี้แหละครับผม ปรับลองเทสหน่อยนะฮะสองคลิปนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องไปดูมันก็ได้ฮะ ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ กด subscribe และกดแชร์ก็ได้นะคะเพื่อแบบ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราฮะ กด subscribe เลยครับ และกดรูปกระดิ่ง ผมไม่รู้จะอัพอัพคลิปวันไหนนะครับ แต่ อัพคลิปแน่นอนฮะ นะครับ อย่าด่าผมนะครับ ผมแบบ เป็นเด็กใหม่ฮะ เหมือนเด็กใหม่ฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้